สรรพากรมาเลยครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผม Power J นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูอาชีพยอดฮิตนะครับอาชีพยอดฮิตของคนในยุค ที่ไวรัสโควิด สิบเก้า เข้ามาระบาดในเมืองไทยนะครับนี่คืออาชีพยอดฮิตของใครหลายๆคนเลยครับเพราะว่าการเดินทางไปไหนมาไหนมันเดินทางไม่ได้บางคนเขาก็ไม่อยากจะเดินทางวันหยุดเขาก็ไม่อยากจะออกไปไหนวันหยุดเขาก็อยากจะอยู่บ้านอะไรเงี้ยครับอันนี้คืออาชีพที่แบบ ยอดฮิตของชั่วโมงนี้เลยก็ว่าได้นะครับยอดฮิตของชั่วโมงนี้เลยก็ว่าได้เพราะว่าเป็นอาชีพไลฟ์ขายไลฟ์ไลฟ์สดขายของทางออนไลน์นะครับเนี่ยวันนี้ผมพามาบ้านพี่คนหนึ่งเขาขายหมอนขายอะไรอยู่ครับเราไปดูกันครับ ว่าเทคนิคการไลฟ์หรืออะไรยังไงหรือเราอาจจะไปป่วนเขาก็ได้ครับลองไปดูกันครับ เนี่ยครับตอนนี้เรามาอยู่หน้าบ้านเขาแล้วครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูครับ ว่าเขามีเทคนิคการขายอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวลองไปดูกัน
ไปครับผมเป็นเป็ดน้ำเงินนะฮะตัวนี้สีสวยสีสดมากนะครับผมจะขโมยไปใช้
เนี่ยครับ เรามาดูหลังกล้องเลยครับ
ครับผมคู่ละเก้าสิบบาทนะฮะโอเคคู่ละเก้าสิบ
การไลฟ์ขายของตอนนี้ เห็นไหมครับอาจจะได้ยินเสียงอยู่
นะครับผมนี่เป็นใยสปันบอลนะฮะใยอย่างดีเป็นสปริงเวลากดเนี่ย
ครึ่ง
เด้งสู้มือนะ เอ่ออยู่ทรงเดิม นะครับผมสีสวยสีสดมากนะฮะครับผมของจริงสีสดมากสนใจนะครับแคปได้เลยจำไม่ได้บอกเป็ดน้ำเงินก็ได้นะส่งไปหาแม่ค้าเลย inbox เลย F แล้วโอนนะฮะแล้วก็นอนรอเฉยๆนอนดูหนังรอได้เลยถึงหน้าบ้านแน่นอน
เห็นไหมครับ
นะครับผม ต่อไปครับผมเป็นลาย
อุปกรณ์ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะอุปกรณ์ก็มี
โรซ่าอังกฤษครับผม ครับอันนี้ส่งตรงจากลอนดอนนะลอนดอนนะ
ไฟวงแหวนขาตั้ง ไมค์แล้วก็โทรศัพท์อันนึง
ครับผม โอเคนะครับ นี่สีสวยนะของจริงสีสวยอันนี้เข้าได้เข้าเป็น prop แต่งห้องรับแขกก็ได้นะใบใบกลางอย่างนี้อ่ะใบกลางอันนึงนะฮะหรือว่าตั้งบนโซฟาก็ได้เป็นห้องรับแขกได้นะฮะหรือว่าจะซื้อนะครับผมเป็นของฝากผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปเข้าไปในกล้องเขาเลยนะครับ
นี่ใกล้ปีใหม่แล้วใกล้ปีใหม่ไทยแล้วสงกรานต์นะซื้อได้เลยนะคู่ละเก้าสิบ
ลายธงนะคะลายยอดฮิตนะคะ
นะครับผม
ลายนี้กับลายดาวจะขายดีมากนะคะ ตัวนี้เป็นหมอนหนุนขนาดกลางนะคะ
ใช่
คู่ละเก้าสิบบาทเท่านั้นนะหาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วนะ ราคานี้ไปถึงโรงงานยังไม่ได้เลยนะคะ ราคานี้ลูกค้าเก้าสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะค่าส่งห้าสิบบาท
ใช่
ถัดไปยี่สิบบาทนะจ๊ะออเดอร์หนึ่งให้หกใบนะ
เนี่ยครับสต็อกเขาแน่น
ค่าส่งใบแรกห้าสิบแล้วก็เพิ่มยี่สิบ ยี่สิบจนถึงใบที่หกนะจ๊ะต่อหนึ่งออเดอร์นะแม่ค้าไม่มีกระสอบใส่ กระสอบแม่ค้าใส่ได้แค่หกใบเท่านั้นจ้า
เพื่อนๆได้ยินไหมครับ
สนใจแคปรูปทักแชทได้เลยนะคะแม่ค้ารอตอบอยู่ใน inbox นะ
แม่ค้าพูดแทบไม่ได้หายใจเลยครับเนี่ยครับมันต้องมีกิ่งด้วย
ครับผม ครับสนใจ inbox เลยครับผมโอเค ครับผม
ลายถัดไปค่ะ
เว้ย
ได้ถัดไปตอนนี้เอ่อหมดแล้วครับผมนะ
อ่าหมดแล้วนะคะถ้าซักแล้วปั่นหมาดเอาออกจากเครื่องสะบัดหน่อยนะตากแดดจัดๆแป๊บเดียวใยจะฟูนุ่มค่ะ ตัวนี้ใยไม่กองนะคะเพราะเราสั่งโรงงานเย็บเย็บขอบทั้งหมดเพื่อป้องกันการไหลของใยด้านในนะคะ ยิ่งซักบ่อยผ้ายิ่งนุ่มยิ่งลื่นนะคะ สีไม่ตกแน่นอนค่ะ สนใจทักแชทได้นะคะ
นี่ครับเป็นเทคนิคการขายของเขาครับ
ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
เขาได้ขายผ้าห่มครับ
โอเคครับลายต่อไปครับผมลายต่อไปขออนุญาต
ลายต่อไป
พับผ้าสักครู่นะฮะ
อาชีพยุค สี่จี ครับตอนนี้ และเป็นอาชีพที่แบบว่า ทำง่าย ใครๆก็คิดว่าทำง่ายแต่เวลาพูดพูดยากครับ
โอเคลายต่อไปเป็น มิกกี้ซูมใช่ไหมครับ มิกกี้ซูมนะฮะมิกกี้ซูมอันนี้สีสวย
สวยตัวนี้สวย
สีเป็นพาสเทลเลยนะฮะพาสเทลผู้หญิงชอบสวยงามเหมาะสำหรับผู้หญิงแต่ผู้ชายชอบก็ไม่ผิดนะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปป่วนในกล้องเขานะครับ
ใบละร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม
ค่ะ
อ่าอันนี้ด้านล่างด้านล่างสวย ลายใหญ่มีเดอะแก๊งด้วยฮะ นะครับผมโอเค ลายต่อไปนะครับผม ลายต่อไป
ผ้าห่มนวมห้าฟุตนะคะร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะเข้ามาแล้วแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะจ๊ะร้อยสิบบาทร้อยห้าเอ้ร้อยเก้าสิบบาทเฉพาะผู้แชร์นะคะใครไม่ขึ้นผู้แชร์ขออนุญาตไม่ให้ราคานี้นะ
เป็น เป็นมิกกี้เมาส์เหมือนกันสีฟ้าเลยนี้สีฟ้าสดงดงามนะฮะสีสวย นะครับผมสีสวย
มิกกี้ซูมนะคะมิกกี้ซูมสีฟ้านะคะมิกกี้ซูมฟ้านะความกว้างร้อยห้าสิบนะคะความยาวร้อยเก้าสิบนะคะผืนละร้อยเก้าสิบบาทนะคะใครสนใจทักแชทได้เลยค่ะ
ครับผม นี่คือด้านล่างด้านล่างเป็นแบบนี้ข้างล่างเป็นเดอะแก๊งสวยงาม ด้านล่างเป็นเดอะแก๊งนะฮะ
ร้อยเก้าสิบบาทนะคะค่าส่งหกสิบบาทนะคะผ้านวมสนใจแคปรูปทักแชทได้เลยจ้า
ครับด้านล่างเป็นแบบนี้ครับผมสีฟ้าสวยสดงดงาม นะฮะ
ลายถัดไปนะคะลายถัดไปนะ
ลายต่อไปครับผม ลายต่อไปนะครับผม จะเป็น เอออันนี้ไข่ขี้เกียจผมจำชื่อญี่ปุ่นไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะแต่สวยมากสีนี้สดสีเหลืองสวย
ของจริงสวยนะคะตัวนี้ไฟมันทำเลยทำให้ดูมัวมัวไปหน่อย
สดมากนะฮะอันนี้สีสดมากสี สีเหมือนหมอนทองอีกแล้ว <laughs> สีเหมือนหมอนทองครับผม
ค่ะความกว้างร้อยห้าสิบความยาวร้อยเก้าสิบนะคะไข่ขี้เกียจนะคะตัวนี้
อันนี้คือด้านล่างด้านล่างเป็น emotion ต่างๆของไข่ขี้เกียจสวยมากเลย นะครับผม
ผืนละร้อยเก้าสิบบาทนะคะผ้านวม
เนี่ยครับตอนเนี้ยเจ๊เขาไลฟ์เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเขาดูเดี๋ยวรอให้เขาเก็บของแป๊บหนึ่งดูหลัง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอเขาเก็บของก่อนเดี๋ยวเราไปนั่งคุยเขาดู ตอนนี้ครับเรามาคุยกับเจ๊นะครับเขาเจ็บเขาเก็บของเสร็จแล้วครับสวัสดีครับ แนะนำแนะนำตัวเองหน่อยครับกับเพื่อนๆหน่อยครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ตัวเจ้
เจ๊หมวย
ตัวเจ้ค่ะ
ครับสอบผมสอบถามหน่อยดิ มาขายนานยัง เปิดเพจนานยัง
ปีกว่าแล้วค่ะ
เปิดเพจปีกว่าแล้วครับทำงานประจำปะ
ค่ะ ทำค่ะ
เขาทำงานประจำด้วยนะครับคือตอนเนี้ยนะ ชั่วโมงเนี้ย ประเทศไทยอ่ะเขารณรงค์ไม่ให้ออกไปข้างนอกกันตอนนี้ก็มันเป็นอาชีพสุดฮิตเลยเดอาชีพไลฟ์สดเนี่ยอาชีพสุดฮิตของแบบวัยรุ่นยุค สี่จุดศูนย์ เลยเดใช่ไหม
แน่นอน
ขายดีปะเดือนเดือนหนึ่ง
พอได้ค่ะ
พอได้ครับ
ผ่อนรถผ่อนบ้าน
โอ้โหเย็ดเป็ด ผ่อนรถผ่อนบ้านเลยมันไม่พอได้นะครับสรรพากรมาเลยครับ มาเล่นมามามาเก็บตังค์มาเลยครับภาษี
ลืมบอกลืมบอก
แม่งผ่อนรถผ่อนบ้าน
บ้านผ่อนเดือนละพันห้า
บ้านที่อะไรวะเอื้ออาทรเหรอวะ
เออถอน
มันอยู่บ้านเอื้ออาทร มันอยู่บ้านเอื้ออาทรครับเดือนพันห้าสรรพากรไม่ต้องมาแล้วครับ
รถก็ซาเล้งค่ะ
คุณเอ่อเพื่อนๆอาจจะนึกถึงซาเล้งนึกนึกภาพซาเล้งไม่ออกนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเนี่ยครับอยู่เนี้ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดู <laughs> ขายดีใช่ไหมครับเนี่ย
ก็พอผ่อนรถผ่อนบ้านพออยู่ได้ค่ะ เดือนละกำไรเดือนละสี่ห้าพันค่ะ
อืม กูกูพูดไม่ถูกเลยแม่งกำไรเดือนสี่ห้าพัน แต่เขาก็มีงานประจำครับงานประจำทำอยู่ก็น่าจะหลายหมื่นอยู่นะครับและนี่ก็คือแบบทำหลังเลิกงานนะมันเป็นอาชีพยอดฮิตเลยชั่วโมงนี้ถ้าพวกคุณอยู่บ้านเฉยๆขี้เกียจออกไปไหนมาไหนก็ดูไลฟ์ครับสั่งเอาของส่งถึงหน้าบ้านเลย
ผ้านวมผ้านวม
เออพระนวม
เพจเพจเครื่องนอนผ้าเครื่องนอนผ้านวม
ครับผมเดี๋ยว
ปิกนิกราคาโรงงาน
อ่า
กดไลค์กดแชร์ติดตามได้ค่ะ เราตอบอยู่ในแชทนะ อยากได้อะไรไหนทักมา
เดี๋ยวผมจะทิ้งเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับอ่า
ด้านหลังเนี่ยด้านหลังเนี่ยทั้งนั้นเลยนะคะ นี่สั่งโรงงานเองโดยตรงนะ ราคานี้ไม่มีผ่านคนกลางนะคะ ราคาจากโรงงานโดยตรงไม่ได้บวกเยอะนะคะ สนใจทักแชทได้ค่ะ ติดต่อตามลิงก์ที่จะขึ้นโชว์ด้านล่างเลยค่ะ
ครับ มันพูดจบแล้ว คือเพจมันไม่ได้จ่ายผมนะครับมันมาผมว่าผมจะถามมันคำสองคำมันพูดเป็นชุดๆๆเลยครับเพจผมไม่ได้จ่ายนะครับแต่ถ้าเกิดจะให้จะสนับสนุนช่องเราก็ได้นะครับยินดีรับสปอนเซอร์ครับกำลังหาอยู่ ครับผมเนี่ยครับมันเป็นอาชีพ ตอนนี้ยอดนิยม ใครหลายคนที่อยู่บ้านออกไปทำงานไม่ได้หรือว่าตกงานอะไรลองดูครับ
กดไลค์กดแชร์ ร้านเพจร้านเครื่องนอนผ้าปู ราคาราคาถูกราคาโรงงานค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดลิงก์ด้วย เข้าไปดูแล้วกดติดตามด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับจะฝากชื่อไหมครับ
ไม่ฝากค่ะ อุดหนุนได้นะคะผืนละร้อยเก้าสิบ ด้านหลังเนี่ยค่ะ ด้านหลังค่ะ หลายสีหลายลายค่ะห้าฟุตหกฟุตเลือกได้ทักมาค่ะแม่ค้ารอตอบอยู่ค่ะ
กูว่าไปเปิดช่องเองเลยไหมไอ้สัส โอ้โห พูดแม่งเป็นชุดเลยกูส่องไมค์ไม่ทันเลยอ่ะพูดแม่งเป็นชุดเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้ แค่นี้นะครับอย่าลืมครับเหมือนเดิม
ง่วงนอน
แชร์ไลค์ subscribe เหมือนเดิมนะครับช่องผมส่วนของมันก็เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์แม่งล่างนะครับอีเจเนี่ย มันไม่ได้จ่ายผมด้วยนะครับเนี่ย ครับสวัสดีครับ